บอกเลยว่าเดือนนี้ดวงพี่กำลังมา ออกมาไม่ต่ำกว่า 3 นี่ไงล่ะ 2 ตัวขึ้นไปหรือเปล่านะอย่างนี้ skip เลยอย่างนี้ skip เฮ้ยเอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงป้านะอาหลานเหลนโหลนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมพี่หมีคนเดิมกับ Mheenoi Gamer กับเกม7บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับแล้วก็คลิปในวันนี้เลยผมจะมาเปิดตู้น้องเมอร์ลินโลลินะฮะ โดยที่คลิปนี้ผมก็มีเพชรอยู่ 2,700 นะครับแต่ว่าผมจะเปิดสักจนถึงการันตีแล้วกันนะครับ900 เพชรนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเกลือไหมคลิปเนี้ย แล้วก็ผมขอแจ้งล่วงหน้าเลยละกันนะเดี๋ยวน้องๆก็จะถามว่า ID เนี่ยเป็นของใครซึ่งมันไม่ใช่ ID ของผมอยู่แล้วนะครับ ID นี้ต้องบอกก่อนนะฮะแต่เป็น ID ของคุณมารุตนะครับก็เป็นหัวกิวของนานาสึแล้วก็เป็น ID ที่ต่อจากเนี้ยผมก็จะมาเล่น ID นี้นะครับทำคลิป ID นี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณมารุตด้วยนะซึ่ง ID เก่าผมถามว่ามันอยู่ไหน มันมีเรื่องนี้หน่อยนะครับก็เลยแบบไม่ได้เข้าอีกแล้วนะแล้วก็ชื่อ The God ID เก่าก็ไม่ใช่ผมนะบอกก่อนนะครับเนื่องจากว่านั่นแหละมันทำให้แบบผมค่อนข้างจะเซ็งนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะเฟลกับ ID ที่แล้วมันก็เลยแบบมีเรื่องเกิดขึ้นไง แล้วก็ทำให้ผมแบบตอนแรกอยากจะเลิก cast ID ของเซิร์ฟเอเชียไปเลยนะแต่ก็ขอบคุณคุณมารุตด้วยนะครับที่เป็นสปอนเซอร์นะครับเขาเรียกว่าสปอนเซอร์เลยให้กับผมนะฮะก็เลยเป็น ID นี้ขึ้นมานะ โอเคนะครับเรื่องผ่านไปแล้วก็ช่างมันแล้วกันโดยที่วันนี้ผมจะมาเปิดก็อย่างที่บอกไปแหละนะครับว่าเป็น1การันตี900นะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องเมอร์ลินโลลี่ของพี่จะมาหรือเปล่าคือแบบพี่เป็นตัวอวยไงเป็นตัวอวยของพี่ด้วยน้องต้องมาแล้วแหละเกาหลีพี่ก็เกลือไปแล้วนะตู้น้องเนี่ยหวังว่าเซิร์ฟเอเชียพี่จะไม่เกลือนะแล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าคุณมารุตเขามี3ตัวแล้วนะครับก็มีเมอร์ลินโลลี่3ตัวแล้วด้วย ส่วนตัวที่เหลือเนี่ยผมจะมาเปิดต่อเลยเอาให้มันได้ ulti ตันเลยอะครับน้องๆบอกเลยว่าเดือนนี้ดวงพี่กำลังมา ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วทุกคนนี่คือแบบพี่เอาเจ๊เมอร์ลินแดงมายืนเลยอะเขาเรียกว่าเป็นเคสไง ตัวไหนที่เอามายืนคือแบบก็ไม่ต้องมาแล้วกันคือขออย่างเดียวอย่ามานะเมอร์ลินแดงเมอร์ลินฟ้าเมอร์ลินเขียวไม่รู้ว่ามีกี่สีแต่ว่าอย่ามานะครับขอเป็นเมอร์ลินโลลินะฮะโอเคไปทุกคนเราก็ไปสุ่มกันดีกว่านะ ซึ่งคุณมรุตเขาสุ่มไปทั้งหมดตอนนี้คือสุ่มไป4รอบนะครับบวกกับการันตีที่แล้วด้วยผมจะมาสุ่มต่อเลยถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ผมก็ไม่ได้เหมือนกันคือต่อจากนี้อย่างที่บอกไปว่าผมจะเล่น ID นี้ด้วยถ้าเขาไม่ได้เราก็ไม่ได้หวังว่าน้องจะมานะน้องอย่าให้พี่ต้องเกลือเลยแล้วก็ก่อนที่จะไปเปิดเนี่ยก็ฝากทุกคนด้วยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยบอกไปเลยนะฮะว่าพี่หมีเปิดกาชาอีกแล้วทุกคนนะครับไปตูมแรกอัดหรือยังอัดแล้วใช่ไหมโอเคมาตูมแรกนะน้องๆบางคนก็มาคอมเมนต์บอกว่าผมสุ่ม30เพชรได้อะพี่90เพชรได้อะพี่ เดี๋ยวน้องๆดูคลิปเนี้ยออกมาไม่ต่ำกว่า3ไปฮะตูมแรก โอ้โห ดูจากทรงแหละเขาเรียกว่าเป็นการเทเกลือออกไปจากมือก่อนไง แล้วก็ skip ไปดิจานนี่ไง SR 5 ตัวไปดิครับน้องๆออกมาไม่ต่ำกว่า3คือมันเป็นการเปิดคลิปแบบสวยงามไงตูมที่2ป่ะ มาฮะตูมที่2นี้ โอเคก็ยังท้องฟ้ามืดอยู่ดีแล้วก็ตัวอักษรเป็นสีทองด้วยอย่างนี้ก็โดนต่อยดิจานรอเลยล่ะครับผมตูมที่2ก็เกลือไป บอกเลยว่าเดือนนี้ดวงพี่กำลังมาเป็นการทิ้งเกลือออกจากมือไงนะ2ตูมนะ ตูมที่3ตูมนี้มาชัวร์ ตูมที่3นี้โอเคตูมที่3นี้ครับท้องฟ้ามืดตึบ ถือดาบแรกอย่างนี้ไม่แปลงร่างด้วยอย่างนี้ก็ เกลือไปดิจานโอ้โห มาชัวร์ไงเกลือมา โอเคตูมที่4ไม่พูดพร่ำทำเพลงน้องน้องต้องมาแล้วแหละนะอย่าให้พี่ต้องเกลือออกคลิปเลย โอเคหมูฮอกมาอย่างนี้เมอร์ลินมาชัวร์หมูฮอก ไม่โดนต่อยด้วยตัวอักษรสีแดงด้วย โอกาสมาแล้วก็หวังว่าโอกาสนี้จะเป็นของน้องเมอร์ลินโลลิของพี่นะ ดึงเลย ตัวอักษรสีทองอย่างนี้ก็เสมอไปดีครับแล้วก็การันตี1ตัวลุงนะ มันต้องอย่างนี้ มาฮะตัวเดียวตัวแรกหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับตัวแรกเป็น R นะก็เป็นจูด ตัวที่2 SR Hauser ตัวที่3 Hauser Ranger นี่ออกมาตั้งแต่แบบตอนอยู่เซิร์ฟเกาหลีแล้วอะคือออกมาบ่อยมาก จูดรัวๆจูโดรัวๆเฮ้ยโอ้โหกดผิดเป็นเกาเทอร์แดงโอ้โหไอเบอร์เอ้ย มาแบบไม่ทันตั้งตัวเกาเทอร์แดงอย่างชอบเลยว่ะตัวฟรี แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าตู้เนี้ย มีตัวฟรีโคตรเยอะนะครับแล้วก็เป็นตู้เกลือของเซิร์ฟด้วย แต่ว่าตู้หน้ารีซีโร่เนี่ยหนักกว่านี้เพราะว่าเป็น rate bug ไง เป็น bug นะครับใครที่ได้เพชรแบบตอนการันตีเนี่ยคือเป็น bug ของเกมนะ rate มันออกมา bug ไงเขาก็แจกเพชรเป็นการทดแทนนะ โอเคมาตูมที่5แล้ว ก็ยังโดนต่อยไหมไม่โดน โอเคยกกลับไปได้นะ แต่ว่าไม่ใช่สะท้อนนะครับมาตูมที่5นี้ก็หวังว่าจะ เสมอไง เสมออย่างนี้ก็ สีทองไปดิจานเรียบร้อยไปดิครับ โอเคตูมที่5ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะความเกลือเนี่ยตูมที่6แล้วไปฮะ ตูมที่6นี้ก็ยังเงียบเฮ้ยไม่เงียบว่ะดาวตกอย่างนี้ มันต้องมาแล้วหรือเปล่าน้อง นี่ไงล่ะสะท้อนกลับไปได้ด้วย ก็มาดิครับ บอกเลยว่าเดือนนี้ดวงพี่กำลังมา ไปเลยทะลุเลยโดนหน้าไปดีโดนหน้าไปดี เอาดีฮะกี่ตัว โอเคเป็นตัวเดียวนะ ตัวแรกเลยเมอร์ลินนี่ไงล่ะ เกาเทอร์แดงไง คือตอนนี้คือแบบเกาเทอร์แดงนี่คือปั้นได้ประมาณ 4-5 ตัวได้ อะไรกันครับเนี่ยเกาเทอร์แดง2ตัวนี่มันอะไรกันครับเนี่ยดูรางวัลหน่อยสิ รางวัลอยู่ที่ 6.25 มาดิครับผม
มึงแทงมาเลย ตรงไหนก็ได้
ตูมที่7แล้ว ก็ยังมาอยู่ skip เลยอย่างนี้เกลือ โอ้โหเรียบร้อยจานจะเหลือเลยล่ะครับตุ่มที่7ตุ่มที่8ไปอย่างว่องไวปะเดี๋ยวคลิปมันจะนาน ตุ่มที่8ก็น่าจะไม่รอดว่ะ skip ดิจาน ตุ่มที่8ก็เกลือไป เฮ้ยน้องน้องต้องมาแล้วนะคือแบบอย่าให้พี่เกลือออกคลิปเลยขอไปขิงพวกเด็กๆบ้าง
Please.
โหยังเกลืออยู่ยังเกลืออยู่ถามจริงถามจริง
เฮ้ย
ตุ่มต่อไปอย่างว่องไวเลยอ่ะคือแบบตุ่มเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ลืมแล้ว <laughs> แต่ว่าตุ่มต่อไปแล้วกันเฮ้ยตุ่มนี้มีลุ้นนี่ไงดาวตกไงแปลงร่าง3ด้วยทุกคน แปลงร่าง3อย่างนี้ สะท้อนกลับไปได้ สะท้อนกลับไปได้ด้วย เอาดิฮะมีลุ้นเนี่ยมีลุ้นเลยอ่ะครับทุกคน นี่ไงล่ะ2ตัวขึ้นไปหรือเปล่านะอย่างนี้ทะลุดิครับเรียบร้อย2ตัว การันตี2ตัวแน่นอนหรือเปล่า นี่ไงล่ะ2ตัวจริงๆด้วยมา ตัวแรกยังไง ไดแอนฟ้าก็ตะโย ตัวที่2 SR กิลทันเดอร์ตัวที่3ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนี่แหละเมอร์ลิน เป็นคิงไงก็ได้อยู่ได้อยู่ เผื่อแบบเอาไปแลกตู้หน้าไง skip ดิอย่างนี้เรียบร้อย SSR 2ตัวเป็นคิงแล้วก็ไดแอนเขาเรียกว่ามันแบบมาแบบแพ็คคู่เลยคู่นี้ต้องมาช่วงนี้กำลังมาด้วย ตูมต่อไปไปไวเหมือนโกหก เมอร์ลินโลลิหายกิ๊บเลย skip เลยอย่างนี้ skip เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย skip ปุ๊บมาเลยโอเค ได้มาแล้วอีกตัวหนึ่งเอาเรื่อง มาเฉย มาเฉยเลย <laughs> โอเคไหมตูมต่อไป มาก็มาเลยคือแบบเมื่อกี้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยไง จุดบ่งบอกว่ามันต้องมาแล้วก็น้องก็มา งง คืองงมาก อ่ะโอเคตูมนี้ตัวสอนสีแดงมีหมูฮอกด้วยไม่โดนต่อยท้องฟ้ามืด เกลือ โหไม่เกลือ SSR ออกแต่ว่าเป็นตัวลุงเดลเซลในตำนานมาฮะคือแบบตอนนี้คือเรา ค่อนข้างจะ easy แล้วนะก็ขอให้ ulti ตันนะคลิปนี้ มา โอเค skip ดิครับเกลือดิฮะ จานจะมา stun อะไรล่ะก็เกลือไง ไปตูมต่อไป จะถึง600การันตีแล้ว โอเคตูมนี้ก็ไม่น่ารอดว่ะดูทรงแล้ว SR 4ตัว ตูมต่อไป ขอเป็นตูมลุงได้ไหมตูมนี้ ไม่เกลือไม่ใช่ไม่เกลือเกลือ เกลือดิไม่เกลือเลยล่ะโอ้โห SR กี่ตัวเนี่ย5ตัว อีกตูมหนึ่งจะลุงแล้วจาน ต้องมาแล้วหรือเปล่าเนี่ย เน็ตมาเบิลคุณอย่าให้ผมเกลือออกคลิปไม่ได้นะคุณต้องให้ผมแล้วนะน้องเมอร์ลินเนี่ย ulti ต้องตันนะคลิปเนี้ย ถามจริง เอากันอย่างนั้นเลยเหรอเฮ้ยอีกตัวเดียวอ่ะเพื่อนขอตัวเดียว ขอตัวหนึ่งได้ไหมล่ะน้องเมอร์ลินมาให้พี่ชื่นชมหน่อยสิ <laughs> โอ้ น้องเมอร์ลินนี่คือน้องแก่ขึ้นเยอะนะ
เฮ้ย
โอ้ถามจริงเดลเซล วันนี้เองจะมาทุกตูมไม่ได้นะเดลเซล630ผมอยากจะ ulti ตันมากๆเลยน้องเมอร์ลินน้องเมอร์ลินต้อง ulti ตันแล้วอะนะคลิปเนี้ย ยังไง ยังไม่ออกยังไม่ออกแต่ว่าตัวสอนสีแดงนะโอกาสลุ้นก็มี โอ้โห เป็นสีฟ้าด้วยโอ้โหเค็มอูมามิจัด SR 5ตัว โอ้โห ถามจริงแต่ว่าเราก็ยังดีได้น้องเมอร์ลินมาแต่ก็ต้องได้มากกว่านี้ไหมล่ะ นะ skip เลยเกลือเลย รู้สึกว่า SSR ออกก็ถือว่าปานกลางนะไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ก็แบบเมอร์ลินไม่ออกไงเมอร์ลินออกไปตัวเดียวรวมการันตีก็อีกตัวหนึ่งก็ได้เป็น2ตัวขาด1ตัวมา ulti ต้องตันแล้วคลิปเนี้ย เงียบเลย เงียบกริบเลย SR ตัวเดียวนี่คือเลงครับเนี่ยมาตูมต่อไป คือตู้นี้มันเป็นตู้ที่แบบ rate มันเท่ากันไง 0.25 ใช่ป่ะ rate เท่ากันหมดนะครับทุกตัว skip ดิครับโอ้ เอากันอย่างนี้เลย โอ้เริ่มตึงแล้วเริ่มตึงแล้ว เริ่มตึงแล้วไม่มาสักที มีหมู่ฮอกอย่างนี้แต่ว่า มันเงียบจังเลยอะตุมเนี่ย ไม่โดนต่อยนะ มา ยิงมาเพื่อน skip เลย skip หลอกโอ้โหโอเคอลิซาเบธมา ก็ถือว่าตัว festival ออกมา2ตัวแล้วนะเอ้ย3ตัวแล้วดิใช่ป่ะมีน้องเมอร์ลินน้องคิงแล้วก็ <laughs> น้องคิงเลยล่ะจานคิงฟ้าแล้วก็เป็นตัวอลิซาเบธนะครับมี3ตัวแล้วนะตูมต่อไป ผมอยากเล่น ulti ตันมากเลยครับทุกคน น้องเมอร์ลินโลลี่ของเรา ulti ต้องตันแล้ว มีหมูฮอกแปลงร่าง2 <laughs> เฮ้ยถามจริง โอ้โห SR เป็นล้าน อีกตัวเดียวทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าจาน รอบนี้ 2ตัว มาดิครับแปลงร่าง สะท้อนกลับไปได้ด้วย บอกเลยว่าดวงมาเดือนนี้ดวงมา เป็นสีลุงด้วย ก็สะท้อนกลับไปได้ทะลุด้วยโดนหน้าไปดีครับ2ตัวขึ้นไป มันต้องอย่างนี้ ดวงมันต้องอย่างนี้ ตัวแรกก็เป็น R เลยมามาส ตัวที่2ตัวนี้แหละมา เดลเดรเจ้าเก่าอะ SR โอเคกีล่า ตัวนี้หรือเปล่า ยังไม่ใช่เนี่ย เป็นทวีโกน ลูลัวลูลัวอาริโอนี่นะ ฮาวเซอร์เรนเจอร์ มาเมอร์ลิน โอ้โห
お怪我はありません
อลิซาเบธบอกเลย ulti ตันไปแล้วตันไป2 ID แล้วด้วย ID เก่าก็ตัน ID เกาหลีก็ตัน ID นี้ก็ตัน โอ้โหอลิซาเบธน้องก็มาบ่อยเกินแต่ก็ได้อยู่นะก็เก็บเหรียญไว้แลกตู้หน้ามา ขอตัวหนึ่งได้ไหมล่ะน้องเมอร์ลิน ถ้าไม่รวมการันตีนี่คือได้แค่ตัวเดียวเองนะจาน มันไม่ได้เลยนะอย่างนี้คือแบบน้องนี่ขิงยับแน่นอนนะฮะในเม้น โอ้โหโอ้โหอย่างนี้ skip ดิ เหลืออะไรล่ะครับSR 4ตัว อีก2ตูมนะบอกเลยว่าอีก2ตูม น้องต้องมาแล้วแหละทุกคนขอกำลังใจหน่อยกดไลค์คลิปนี้เลยกระทืบไลค์เลยบอกว่าจานหมีต้องได้แล้ว นะ ตูมนี้ skip ดิตูมนี้เกลือแบบเห็นได้ชัดมาก ตูมสุดท้ายแล้วของคลิปนี้มาฮะ น้องเมอร์ลิน น้องต้องมาแล้วแหละ เฮ้ย มีป๋าอย่างนี้แปลงร่าง2เขาเรียกว่า Destiny Draw turn ของฉันว่ะคือมันต้องมาแล้วแหละตาเนี่ย มีป๋าด้วยป๋ามาช่วยลูกด้วยลูกกินกล้วยอยู่บนหลังคาไง ป๋าบอกว่าคูเอลซันไงมา คูเอลซัน เต็มเต็มหน้า โป้งไปดีครับหูยตัวระเบิดไปเลยกี่ตัว2ตัวแน่นอนนะการันตี มาตัวแรก ขอปิดคลิปสวยงามหน่อย มาตัวแรก SR ตัวแรก
ご褒美に私の歌が聴きたいって？
เอทลอซ่า ตัวที่3 SR จูเลียนนะตัวที่4ก็จะเป็น SR ก็เป็น SR ไว้ไฮตัวที่5เป็น R นะ กอกิอุสนะครับตัวที่6ตัวนี้แหละเมอร์ลินบอกเลยว่าเดือนนี้ดวงพี่กำลังมาออกมาไม่ต่ำกว่า3
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
มันต้องอย่างนี้ทุกคน เรียบร้อยนะครับ ulti เต็มดิจาน เอาเรื่อง ขอแค่นี้พอแล้ว3ตัวไปเราไปเลือกน้องเมอร์ลินอีกตัวหนึ่งดีกว่านะ เราก็ ulti เต็มเป็นที่เรียบร้อยนะ น้องๆพี่ไม่รู้ว่าจะได้กี่ตูมแต่ว่าพี่เนี่ย900เพชรได้มา3เรียบร้อยทุกคน ulti ตัวนี้ก็ max เป็นที่เรียบร้อยเฮ้ยถือว่าเคสนี้ก็ถือว่าได้ผลนะเอาเจ๊เมอร์ลินมายืนตอนโตนี่คือไม่ออกเลยออกแต่ตอนเด็กคือมันได้ผลนะครับทุกคนน้องๆตูดใครเนี่ยตูดป่าฟ้าอีกแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนที่ก่อนนะตรงนี้แล้วกัน ก็โอเคสรุปเลยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ได้เป็นตัวเฟสนะฮะ น่าจะ6ตัวหรือเปล่าใช่ไหมมีคิงนะครับมีอลิซาเบธ2ตัวนะครับเป็น3ตัวมีน้องเมอร์ลิน2ตัวเป็น5ตัว ออก5ตัวนะครับรวมการันตีก็6ตัว ก็เป็นตัวเฟสทั้งหมด6ตัวนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะที่บอกแล้วว่าดวงพี่มันมานะครับเดือนนี้ โอเคก็อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับว่าผมจะเล่น ID นี้เป็น ID หลักนะคนไหนที่เจอชื่อ The God หรือว่าเจอชื่อไหนก็ไม่ใช่ผมนะบอกก่อนนะครับแล้วก็ไม่ใช่ทีมงานผมด้วย ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้แบบทำไมพี่หมีไม่เกลือเลยอะครับทุกคนคลิปเนี้ย ก็ฝากทุกคนเลยนะครับกดไลค์คลิปนี้เลยนะไหนๆพี่ก็ไม่เกลือแล้วหลังจากตู้ Re:Zero ที่ผ่านมาก็เกลือไป คลิปนี้ไม่เกลือก็ขอฝากทุกคนด้วยกดไลค์คลิปนี้กด Subscribe คลิปนี้แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับส่วนคลิปหน้าเนี่ยจงคลิปอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะครับส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับผม คลิปนี้พี่ไม่เกลือไงน้องๆบอกเลยว่าเดือนนี้ดวงพี่กำลังมา